มาจ้ะ มื้อนี้เฮาก็กักตัวได้ 8 มื้อแล้วเนาะ แล้วเฮาก็จะมาทำการตรวจเองเลยจ้ะ เพราะว่าหมอเลื่อนไปวันที่ 11 ส่วนสิฮอดวันที่ 11 โอ้ย อีกโดน อีกตั้ง 3 มื้อ เฮาก็สิมาตรวจเองจ้ะ ก่อนที่จะตรวจ เฮาก็ศึกษาวิธีตรวจทาง YouTube <laughs> ซึ่งบ่เคยตรวจเองจักเทื่อ ฉีกซองเลยค่ะ คุณวสันต์ <laughs> ยังบ่เข้าใจอีกวะ เออ ทำการฉีกซองแล้วนะคะ เนี่ยเขาลึกๆ
ก็บ่ได้หมุนครับ
โอ้ย ได้ผลบ่เนาะ
ในถุงมันน่ะ เอาซองมันขึ้นมาด้วย ซองพุ่นน่ะ
ซองหยัง เรามาฉีก
เอามาเมีย
กันนะคะทุกคน เอาตัวใด ตัวนี้
อันนั้นล่ะ อันนั้นแหละ เร็วๆ
เอากระสีกถุงนี่ดิ หยอดแล้วบ่ ตึง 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 แต่ง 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 โอ้ย เสียว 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 อย่านะ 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 เฮ้ย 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 เอา มันคือผ่านตัว C ผ่านตัว T
มันผ่านขึ้นไป เอ้ย
เฮ้ย อีหยัง
คือมีขีดล่างๆ ซั่นวะ
ยาย ขีดล่างๆ เป็นอีหยัง ใส่เบิ่งดูล่ะ เรียบร้อย บ่เนี่ย เอา ได้บ่น้อ ไป บาดเนี่ย ได้ผลบ่น้อบาดเนี่ย ใส่เบิ่งดูล่ะ ถ้าน่าติดนะ มันจะเป็นจั่งใดวะ เปิดคู่มือเบิ่งดูล่ะ
เดี๋ยวมันเคยขึ้น แล้วมันขึ้นขีดเดียวอยู่อันเดียว
เฮ้ย เฮ้ย เย้ เย้ เฮ้ย แม่นบ่
เดี๋ยว
เฮ้ย ตัว C บ่ อันนั้นน่ะบ่ ทุกคนคะ ผ่านไป 5 วินาทีแล้ว ตัว C แสดงว่า เย้ ผ่าน อันนี้ของพี่วัสันนะคะ ของพี่น้ำ ของลินดาแทบว่าตัวดอกเชียว ตัว C ค่ะทุกคน ดีใจจังเลย แม่นบ่ล่ะ น่าจะแม่นเนาะ บ่ได้ผิดพลาดแต่ประการใดดอก คิดว่า